วันนี้ได้หลายคนเนาะวันนี้เนาะ
เออลาน
ไปใส่มา นี่บุญชุ่มเฮือมาบ่ บรรยากาศคักหลาย
เออจักหน่อย ไปขึ้นไปก่อนเจ้า
อืม
ไปรถจะขึ้นมาให้นี่
ว่ามันขี้กันนี้ตายครับ ตอนนี้กำลัง จะออกเรือ เอาโอ้โห อ๋อเพิ่งงัดที่เลยเจองัดออก โอ้ โอ้โอ้ ออกวะ เนื้อบอก สวัสดีท่านผู้ชม วันนี้เราจะเดินทางขึ้นสู่บ้านมากเครื่องระวังเล็กตามเจ้าเด้อ น้องเลย เออเบิ่งเครื่องของที่เอาไปก่อสร้างเฮือนอยู่เขตเทิงนี่พี่น้องเลยพวก ตอนนี้กำลังจะ เดินทางสู่วานมากเครื่องพี่น้อง ออกวะ เฮ็ดบุรุ
เลย
เราเลยลงกันเท่าไหร่
ได้ลง
คนบ่ลงคน บ่บ่บ่ให้เขาคอดไปคอดไปพุทธ บ่เขาได้ฮะ บ่เขาคอดไปทางหลังเลยฮะ เอาไง เงาบอกคนขึ้นเต็มลงงัดอย่างไรก็บอก เอาสิออกแล้วออกแล้วออกแล้ว เออพี่น้องเลยตอนนี้เฮือกำลัง ออกแล้วพี่น้องเลย นี่บ่งบอนเซฟเฟอร์นี่ วันนี้ได้หลายคนเนาะวันนี้เนาะ
เออ ลาย
ประมาณจักชั่วโมงฮอดมาเฟือง
สามชั่วโมง
สามชั่วโมง ใครอยู่ยามนี้น้ำหลายเนาะ
อ่า น้ำมันสะดวกนะ
มดมดจักลิตร น้ำมัน
สี่สิบปลายลิตร
สี่สิบปลาย
เนี่ย
มันกระชวนบ่
ส่วน ล้านปลายล้านสองสื่อ
ถ้าได้คนน้อยก็ลุบเนาะ
เออ
ใส่พวงมาลัยพี่น้องเอ้ย ได้อยู่มื้อนี้บ่ล่มปานใด บรรยากาศพอดีเนาะ
เออ
น้องเอ้ยตอนนี้กำลัง เดินทางออกจาก บ้านอุดมสุขเมืองละกายแขวงคำม่วนพี่น้องเลยจ้า เมื่อโดยสารจะออก เวลาสิบเอ็ดโมงครึ่ง ไปฮอดมะเฟืองก็ประมาณ สองโมงครึ่งเนาะ สองโมงครึ่งสามโมง แต่ว่ามันก็อิงตามสภาพกับบรรยากาศของอ่างน้ำ คันถ้าลมแห้งก็คือชิดน่านฮอดอยู่ แต่คันบ่มีพายุบ่มีลมก็ฮอดไวอยู่พี่น้องครับ เมื่อกำลัง จริงๆไป ถ้าผู้ใดจะขึ้นทางหลังคาก็มีพี่น้องในทางดาดฟ้านี่คือ แต่ว่าบ่มีไผขึ้นเพราะว่าอากาศร้อน เครื่องก็เต็มอยู่ทางหลังคา มีเหล็กมีอย่างโง่หลายอย่าง ทุกสิ่งทุกอย่างที่ซื้อขึ้นไปเขตเทิงมันต้อง ได้ขนส่งทางเรือเท่านั้นพี่น้องเลย เอาเอาไปเบิ่งกับ คนโดยสารว่าน้อยบ่หลายเท่าไหร่ ใช้ น้ำมันก็ ล้านปลาย เกือบสองล้านล่ะน้องซื้อน้ำมันใส่จัก แต่ใครแน่แต่เป็นน้ำมันกระส่วนน้องเลย ว้าวบางคนโดยสารนี่ โอ้มืดเลย เต็มเลย คนโดยสารประมาณห้าหกสิบ ท่านพี่น้อง เครื่อง เต็ม ไปใช้ผู้สาวน้อยนี่ ฮะ น้องเจ้าบ่ น้องใคร ไป ไปใส่มาผู้สาวนี่ ฮะ ไปใส่มา นี่บุญชุ่มเฮือมาบ่ ฮะ พี่น้องเลย บรรยากาศฝนตกลมแห้งโอ้ฝนกองน้ำพุ่น เอาฟ้ามืดฝุ่นชนะชาวพุ่น บรรยากาศอยู่กลางอ่างน้ำเทิน น้ำไหล ถ้ามีลมนะได้มีลมแห้งขนาด จะพาท่านผู้ชม ชมกับบรรยากาศ ไปพร้อมกันแบบยาวๆพี่น้องเลย มืดฝนเด้อ นี่งามนี่แห้ง พูดกว่านี้ ว่ามีลมครับมีลมแบบ ว่าน้ำไหลถ้ามีลมแล้วนึง โอ้แห้งคลื่นแห้งขนาด คลื่นน้ำนี่ เพราะเพราะเพราะเนี่ย นี่มันบ่แม่นแม่น้ำน้อยเด้อเด้อพี่น้องเด้อมัน เป็นเราอย่างหนึ่งทะเลหน้ากายพี่น้องเลย ทะเลทะเลน้ำจืดตรงนี้ อีกประมาณสองสองชั่วโมงกว่า ถึงจะฮอดบ่อน เรือโดยสาร จุดที่เรือโดยสารจะฮอดพี่น้องเลย ว้าวเพิ่นนั่งอยู่เรื่องนี้ กำลังเดินทางฝนตกพี่น้องเลย เรียกเวิร์ด นี่นี่นี่ ป้อมว่ะ ขนมมีมาแจกเลย บรรยากาศฝนตก น้องเลย หลังจากฝนตกเศร้าโอ้ยบรรยากาศ โคตร โคตรของโคตรเลย อันนี้เขาจะว่าฟ้าด่างฝนฟ้าด่างฝนพี่น้องเลย ตอนนี้เริ่มเข้าห้วย แบบเป็นห้วยเป็นสายห้วยของ สายห้วยของน้ำเทินที่มาแต่พุ่นละยอดเทิงพุ่นละพี่น้องเลย กาดแจม ปกติถ้าฝนถ้าฝนบ่ตกนี่โอ้ยคนเต็มเลยอยู่เทิงนี่ โอ้น้องเลย ตอนนี้ก็ฮอดวังอันนั้นล่ะ ฮอดบ่อนทางฮอดแล้วพี่น้องเลย สิแม่นแกงดวงแล้วนี่ แต่อยู่พี่ฝนจะบ่ตกพี่น้องเลย เออ เดินทาง ผ่านไปเวลาสองชั่วโมงกว่า ใกล้ละพี่น้องใกล้จะฮอด บ่อน จอดเรือโดยสารแล้วพี่น้อง บรรยากาศข้างหลัง ตอนแดงๆ คนขึ้นเต็มแล้วพุ่น เพราะว่าอากาศเย็นเพิ่นขึ้นมาเต็มเลยทาง ทางของ เรือโดยสาร บรรยากาศคักหลาย ปกติน้ำจะแห้งพี่น้อง น้ำจะไหลแห้ง นี่ฝน ฝนบ่ตกคือสิแม่นฝนบ่ตกหลายมื้อละ อีกประมาณ สามสิบนาทีหรือว่าเกือบชั่วโมงหนึ่งละฮอดละพี่น้องเลย เพราะว่าเดินทางนี่ประมาณสามชั่วโมงครึ่งสี่ชั่วโมง อันตอนน้ำตอนน้ำน้อยนี่ อยู่นี่นี่จะแล่นเหือเหือใหญ่บ่ได้พี่น้องต้องได้ใช้เหือหางเพราะว่ามันเป็น มันเป็นแก้งน้ำแห้งใช่ไหม อยู่ ถ้าน้ำถ้าน้ำบกลงมัน โอ้เป็นมีแต่ห้อมน้อยๆนึง ตามขี้หินจะได้ใช้เหือหาง แล่น ขึ้นตามแก้งเนาะพี่น้อง นี่พี่น้องเลยตอนนี้ใกล้จะถึงแล้ว อ๋อน้อยๆนี่ หัวน้อยๆนะครับก็เฮือ ใกล้จะถึงบ้านมะเฟืองแล้วพี่น้องเลย จากฝนตกเศร้าเฮา ขึ้นมานั่งอยู่ บนหลังคาเฮือพี่น้อง เพราะว่าอากาศเย็นดีพี่น้อง ฮอดละ ก็ท่า ท่าบ้านมะเฟือง หลังจากเฮา เฮามาฮอดนี้เราน่าจะแม่นสิได้ขี่ ขี่เหือขึ้นต่อเพราะว่าเฮาสิไป บ้านกบงพี่น้องเลย เพราะว่าเหือเหือโดยสารเหือใหญ่นี่จะได้จอดอยู่ พอนี้ แต่เฮาจะได้ขี่เหือหางเหือน้อยไปต่ออีก เบิ่งคนเต็มอยู่หลังคา บรรยากาศดีดีพี่น้องเอ้ย ถึงแล้ว เมื่อยปะ
ปกติจอดจากนั้นแนะนำขึ้นคืนนี่
ว่า
นึกจอดอยู่ลุม
โอ้เฉพาะเหือนะจะไปเอาเนาะ
เขามาขับ
นี่สิแม่นครับไปเอาจะเบิ่ง
โชคดีแล้วมัน <laughs> นำขึ้น
สิแม่นเหือมาฮับไปเอาที่ อ๋อเบิ่งน้อยๆจะเห็นเครื่องเพิ่นฮะ โอ้ พูด
แต่คนน้องมัดก้อนหรอ
ยืนยืนอยู่ทางคุณจ้ะ
ได้ไหม นาฬิกาหนึ่ง
เบิ่ง ที่เก้าแล้วขี้มันบ้านมันบ้านมันขี้ก็มีเด้อบ้านนี้ เอา อ่า
ใช้ของใส่ลงมาแล้ว
เออจักหน่อย
ไปมันนั่งพุ่นบ่
ไปขึ้นไปก่อนเจ้า
อืม
ไปรถจะขึ้นมาให้นี่
ว่ามันขี้ก็มีตายครับ
เลย
สงสัยได้แต่เล่นนะสงสัย
ที่ไปน้ำ
ยกทางนี้
อึบไป
อ่า
โอ้น้ำมันทะเลกอง
ใจขอบใจดิ
ตายกัน ยายเหือก็บัดนี้
จะได้บุพาวกูปากเรามาว่ามัน
กูถามมีได้
คือใครสิเอาสิมา
ไข่จ้าวะ
เตะ
แต่อีกคนแรกใครสิ
คุณนั่งหลังมั้ยบ่เท่า
ฮะ
คุณนั่งทางหลังมั้ยบ่ บ่เฮ็ดคะแนนใช่กับบ่เฮ็ด
ลงลงลง
เด้อบางคน
ไป
เพราะว่า
ลงแล้ว
แสดงมันยากยากนั่ง
อ๋อ
ที่เธอก็ขึ้นเลยลงก็ลงเลย
เจ้าก็ถอยหลังพุ่นเลย
บ่ที่ผู้ชายลงหลัง
น่า
กองใส่ลงนั้นไปก็สิมา
ไปต่ออีกแล้วนี่
ได้ละ
อายุไปน้ำเจ
จีขวัญ เป็นจีขวัญมาเลย
โอ้ลืมมือเชื่อยาว
ไปก็เลย
เด้อ
หมู่ละขี้ละไทยเฮาละขี้เนื้อ
บ๊ายบายเด้อ เรือที่เรือห่างต่อพี่น้องเลย ที่เรือห่างต่อไป วัดกระบงพอดี แม่นอนอยู่กระบงเขาแล้วพอดีพี่น้องเลย
ลืมซีดลืมซีด
ยังยัง
ตกใจตักต่อ
ลืมชิ้นหมู
ลืมซีดหมู
เป็นชิ้นหมู สิได้บ่นี่
อยู่ทางเฮือ
ไม่กองนะ
เออถูกต้อง ครับบ่
ครับไปเอาชิ้นหมูอยู่นี่
ไอ้เพ่งมันไม่ได้จื้อเลยขนาดกระถางก็ยังคงยืดจื้อ
ตายคือว่า
กล้องก็ลืมเลยนะกล้องก็ได้นะแต่มันห้องเลยนะ
นี่นี่ยันฝนตกหำอยู่ นี่จะเป็นท่าเรือบ้านมะเฟืองน้องเลย เจือนแล้วผมมีกันเจือนเนาะ ชั่วโมงนึงฮอดบ่ สามสิบนาทีฮอด ประมาณสามสิบนาทีว่าสเปอร์เฮือเพิ่นเว้า พอแล้วถ้าอาบน้ำ ถ้าไปบ้าน แป๊บเดียวเนาะ โอ้น้ำขึ้นหลายดิ น้ำเยอะจัง พอแล้ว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 
ได้ตัวนี้ตัวลง ไม่
สบายดีไหม สบายดี สบายดี
สบายดี
สบายดีพ่อเฒ่า
เออแข็งแรงอยู่
หน่อยเฮ็ดหยังอันนี้พ่อเฒ่า
เฮ็ดแนวตอกยาเนี่ยบ่
โอ้
มาจากทางไหน
แต่นากายพุ่นแหละ
อืม บ่มีลมบ่
บ่มีเลย
อืม
มีแต่ฝนตกน้อยหนึง
อืม
ขี่เหือมาฮอดไว้อยู่มื้อนี้
อืม ไป เพื่อตัวเองเลย
เหือเด้เหือของเท้าเด้ไปครับ
อ๋อ
เหือบ่เท้า
อืมพวกจักสานเนาะ
แม่นแม่น
อืม
มาเวียกนั่นแหละ
อืม เออ ไผกับไผแล้วขึ้นมา
หลายคนอยู่
อืม
เนี่ยเดี๋ยว
ลูกหลานเนี่ยจะหาก็มาเทีเดียวนี้เนาะ
มาหลายเทื่อแล้วก็
มาเชื่อแล้ว อืม มานำ
อย่า อย่าปุกบ่อย่าเมา
อย่าอย่าเมา
โอ้
มานำ ลูกบกเพชรเนาะ
แม่
อืม
แล้วละเกี่ยวเขาให้
เออค่ะผู้กันแล้วผู้กันกำลัง
เนาะ
อืมกำลัง น้ำเพยไปเลยมาอีกเนาะ
บ่บ่
เจ้าก็อยู่แผนกอันนี้อยู่เมืองเขาอ่ะ
แม่นแม่นแม่น
เออ ให้มาพนักงานเมือง
นี่เฮากับ เอื้อยนั่นเอาหน้าไปพุ่นละ
เออ เมียเวียงอ่ะ
บ่
ลูกหลานอยู่ทางไหนบ้านเกิดเลย
อยู่หน้ากายนะ
บ้านเกิดอยู่นากายเลย
มาเกิดแท้ๆเลยอยู่หน้าตาล
อ่าเดี๋ยว
ทำก็รอหน้าตาลฮู้บ่
เดี๋ยวนั่นนะเอาจะว่าเอาพังเสียงปากนะ
อืม
เอาจะว่าเออเอาจะว่าว่าไทยเมื่อไทยซ้ำสิเจ้า
ฮู้บ่ แม่นอะไรไทยซ้ำ
อืม ไทยทำเนื้อปากทำเนื้อ
ขออนุญาตพ่อเฒ่าไทยใช่จ้ะ
บ้านเกิดอยู่นี่แหละ
อยู่นี่เลย ชั่วลายจะเป็นจุดเฝ้าอย่างอยู่นี่
พอมากอง
อ้อมกองโอ้
พอบรู ว่าแม่นบรูนายบรูนายนะกะ <laughs> คนต่างประเทศเนาะ
อ่า อืม
คนพอมกอง
โอ้ นี่
ศาสนาผี
เมื่อพ่อเฒ่าเพิ่นเอาอันนี้มาปัก ยา อย่าพุกอย่าเมาพี่น้อง เพิ่นจะสูบอย่าเมา เพิ่นปลูกอย่าเมา อันนี้แป้นมุ้งครับบ่พ่อเฒ่า โอ้ เป็นมุ้งเฮือน
แต่ไม่ให้พระแล้ว
เดี๋ยวนี้ทันสมัยแล้วเนาะมาง
อืม
มางออกเอาสังกะสีมามุงละ
อ๋อ
พ่อเฒ่าขออนุญาตจักจักปีแล้วพ่อเฒ่า
เจ็ดสิบปลายแล้วได้
เจ็ดสิบปลายแล้ว
เจ็ดสิบเจ็ด โอ้หันละ
ชื่อชื่อเนี่ยอะไรพ่อเฒ่า
เชียงดี
ชื่อเสียงดีพ่อเฒ่าเสียงดีเนาะ
เออ เชียงดีนวลดำมียาเกต นามสกุล หลาย
อยู่
หลายคนโหอยู่แขวงขมวน บุรีคำไซเชียงกวางหลายคนหัว
หลายคนหูเนาะ อยู่บนบ้านนี่กู ตั้งคือสิงานดุนนะเนาะ
เออบ้านนี่ตั้งแต่ปีพันเก้าร้อยเท่าไหร่พันเก้าร้อยสิบสามพันเก้าร้อยสิบสอง
โอ้
บ้านเริ่มดาวพาทีแท้ๆนะ
ส่วนหลายเชื้อสายนี่มามาแต่ทางไหน
บริคำไซคือเดียว
มาบริคำไส้
บริคำไซ
แขวงบริคำไส้เนาะ
อ๋อมาดิ
ไอ้สร้างนะ
ฮะ
โอ้ยเพิ่นได้ตอกอันนั้น
เฮ็ด
อ้อมยาเมายาบุกเพิ่น
อันอันอย่างอันจ้ามบ่
สบายดี โอ้ควายจะมืดได้บ่นี่ไอ้ มันมันมาเองเลย
บ่ไปไล่เอา
ไปไล่เอาคุมือ
เออ
เป็นเป็นหยังจะมามัดอยู่วันอันนี้
มัดบ่ให้มันไป
ปกติคือว่ามัดอยู่แต่ล่าง มัดอยู่แต่ล่างเฮือน
เออ มันมัดอยู่นอกแล้วมันลายเด้มันอยู่ตารางเฮือน
สมมุติฝนตกเลยซะ
เออตามมันนะ
ฝนตกก็ตามมัน
เออ
โอ้
ปะมันอยู่ในนี่เลย
สามหก เก้าตัว อืม
เพื่อมันได้นะเพื่อมันเหนือ
อืม น้องเอ้ย งัวควายเพิ่นปกติเพิ่นจะแล่งอยู่ตารางเฮือนแต่ เพิ่นบ่แล่งอยู่ตารางเพิ่นบ่มัดอยู่ตารางเพิ่นปะไว้อยู่ตามกลางบ้านเลยพี่น้อง เพราะว่าคันถ้ามัดใส่ตารางนี่มันจะมี หินมียุงพี่น้องแต่เพิ่นน่ะมัดอยู่นอกพี่น้อง ถ้าฝนตกมันก็เกือกตามพวก ควายเลยพี่น้อง ตอนนี้เราก็มาฮอดบ้านก่อบงพี่น้องเลย เราเดินทางมาแต่เมืองนากายพุ่นตอนนี้มาฮอดแล้วพี่น้อง ก็สิขอ อำลาท่านผู้ชมสำหรับ อี พี นี้ขอจบในส่ำนี้เนาะ เฮาสิ ขอฝากท่านผู้ชมไปติดตาม อี พี ต่อไปเนาะสำหรับ อี พี นี้ขอขอบใจเด้อบ๊ายบาย